ค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ นี่เป็นงานเททับหลังจ้ะพี่น้อง เททับหลัง ก่อนจะก่อขึ้นจ้ะเพราะว่าเป็นหน้าต่างจ้ะพี่น้อง เป็นหน้าต่างเป็นลวดลาย เททับหลังแล้วค่อยหาลายกอต่อจ้ะพี่น้อง เทให้เต็มก่อนค่อยหาลาย ก่อขึ้นทั้ง ขึ้นไปต่ออีกจ้ะ เทจากตัว หนึ่งสองสาม สี่ตัวจ้ะพี่น้อง นอกนั้นก็ขึ้นเราจะ เททีละหน่อยเพราะทำกันสองคน ซ่าน้ำทับหลังจ้ะพี่น้อง ทับหลังเทเอ็นจะช้า งานก่อก็ได้เร็วอยู่จ้ะ งานก่อฉาบ นี่เป็นงานสี่งวดจ้ะพี่น้อง ก่อห้าสิบ ก่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่งอีกทีหนึ่ง อันนี้ใกล้ได้ห้าสิบแล้วจ้ะเฮ็ดสามมื้อนี้แหละจ้ะพี่น้อง สามวันครึ่ง เพราะว่าเริ่มงานวันที่สิบแปดบ่ายสอง เมื่อวานนี้ก็หยุด ใกล้จะได้งานก่อห้าสิบแล้วจ้ะ อีกสองวันคงจะส่งงานก่อห้าสิบได้ แล้วก็จะเป็นงานก่อร้อยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยได้งานก่อ ทางนั้นก็ เทยังไม่ได้เท เป็นงานก่อห้าสิบ งานก่อร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เป็นงานฉาบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเป็นงานฉาบร้อย สี่งวด สี่งวดจะจบงาน หลังนี้กะเดือนหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดือนหนึ่งคงจะจบ ถ้าเฮ็ดหลายคนก็แล้วเร็วอยู่จ้ะพี่น้อง แต่นี่ทำกันสองคน เอาสองคนเช่นๆ <laughs> เอาสองคน นี่อีก เป็นข้างบนนี้อีก กะเดือนหนึ่งแล้ว ไอ้นี่ ดีจ้ะพี่น้องหลังนี้มีหลังคา ก็เลยเร็วหน่อย เมื่อนี้ฝนตกเลยจ้ะ ฝนตกแต่ก็ยังทำงานได้ปกติจ้ะพี่น้อง ทำงานได้ตามปกติ ถ้าฝนตกบ่มีหลังคาก็ได้หยุดงานได้จ้ะพี่น้อง ทำไม่สะดวก งานเททับหลัง ซ่าน้ำเททับหลังจ้ะพี่น้อง งานก่อจะเร็วอยู่ แล้วจะมีช่องหน้าต่างนะจ๊ะ ที่เขาสิผูกเหล็กขึ้น ผูกเหล็กเอ็นขึ้น กว่าจะมาใส่เข้าแบบเข้าอย่างจ้ะพี่น้อง ซ่าน้ำตัวนี้ละจ้ะ เศร้าเลย เศร้าเลย เบิ่งอากาศข้างนอกดูจ้ะพี่น้อง อากาศดีดี ฝนลิน ฝนตกลิ้นเบิดมือเลยจ้ะมื้อนี้ อากาศดี ทำงานก็สบายไม่ร้อน นี่เต็มแล้วจ้ะ แล้วเทตัวนี้ต่อจ้ะพี่น้อง เทข้างบนต่อ ไปห้องนั่นจ้ะไปทำต่อห้องนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นแผงทึบจ้ะ แผงทึบ เหลือเมื่อกี้แผงจ้ะพี่น้อง เหลือไม่เยอะ ทางนั้นก็เป็นหน้าต่างจ้ะนะ เป็นหน้าต่าง เขาแบบเท เททับหลังข้างเทิงก็ก็ได้ นี่จ้ะ แล้วก็ตัวนี้มีแต่หน้าต่างใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หลังนี้กะหนึ่งเดือน ช่างใหญ่ว่า <laughs> ช่างใหญ่กะ งานก่อจะเร็วงานเททับหลังจะช้าจ้ะพี่น้อง นี่แผงทึบ เททับหลังสี่ตัว เสร็จก็เลิกแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้จากโมงแล้วสี่โมงเตะ สี่โมง กว่าจะเสร็จได้จ้ะพี่น้อง งานเททับหลัง ทางนั่นก็เป็นนะจ๊ะ งานหน้าต่าง หน้าต่างกว้างจ้ะพี่น้อง มืออื่นก็จะผูก ผูกเหล็กทับหลังขึ้น ผูกเหล็กทับหลังขึ้นเท แล้วก็ก่อขึ้นข้างบนนะจ๊ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ประมาณจากถังสร้างไง แปดถัง แปดถังสิ อันนี้กับแผงทึบจ้ะพี่น้อง แผงทึบสองแผง ที่บ่มีหน้าต่างจ้ะ สาม สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ กะหนึ่งเดือนจบ ทำไปพักผ่อนไปจ้ะพี่น้อง ไม่ไม่ได้เร่งกระดอ วันนี้ฝนรินทั้งวัน เบิ่งบรรยากาศฝนด้วยจ้ะพี่น้อง อากาศดีมาก คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพี่น้อง งานอัปเดตงานเททับหลังจ้ะ เททับหลังแล้วก็มืออื่นก็แกะแกะแบบจ้ะพี่น้อง แกะแบบออกแล้วก็ก่อ ก่อขึ้นไปให้สุดพุ่นนะจ๊ะ สุดหลังคา อันนี้เป็นแผงทึบ สู้ไปจ้ะพี่น้อง สู้คนละหน้าที่การงาน สู้คนละหน้าที่การงาน ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากช่อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะพี่น้อง อัปเดตงานเททับหลังค่ะ ช่างใหญ่ลุยลุยช่างใหญ่สู้สู้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ